ลูกอกตัญญูล่ามพ่อไว้กับต้นไม้แต่สามวันต่อมาตำรวจกลับเจอสิ่งที่ไม่คาดฝัน เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความลึกลับและความน่าสะพรึงกลัวที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน คุณกล้าพอที่จะเผชิญกับความจริงนี้หรือไม่ห้ามพลาดเด็ดขาด สายลมเย็นพัดผ่านผิวหนัง เสียงใบไม้เสียดสีกันเบา หาหะ กลิ่นเน่าเหม็นโชยมาแต่ไกล ใต้ร่มไม้เก่าที่เงียบงัน โซ่เหล็กขึ้นสนิมพันแน่นรอบข้อเท้า ร่างชายชราเอนพิงต้นไม้ ผิวหนังเหี่ยวย่นเปื้อนดินและใบไม้ ดวงตาปิดสนิทริมฝีปากแห้งแตก แมลงวันบินวนว่อนรอบแผลเปื่อย เด็กหนุ่มยืนอยู่ห่างออกไป มองพ่อของตนอย่างไร้อารมณ์ ในมือเขามีขนมปังชิ้นเล็ก หาหะ โยนใส่พื้นห่างจากพ่อไม่กี่ฟุต กินสิ ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ เสียงเขาเย็นชาแข็งกระด้าง เสียงโซ่กระทบกันเบาๆขณะที่ชายชราเขยื้อนตัว แต่แรงไม่มีพอจะขยับ เวลาผ่านไป แสงแดดแรงขึ้น เหงื่อไหลอาบแก้มชายชรา ตาของเขาเปิดขึ้นช้า หาหะ แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสน ในป่าลึกที่ไม่มีใครสัญจร เสียงกิ่งไม้หักดังมาจากด้านหลัง บางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอย่างช้า หาหะ เด็กหนุ่มหันไปมอง ท่ามกลางความมืดสลัวใต้พุ่มไม้ เงาดำรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่สูงกว่ามนุษย์ปกติ ดวงตาสีขาวเรืองแสงจ้องตรงมา ลมหายใจเด็กหนุ่มสะดุด มือสั่นแต่ยังยืนนิ่ง สิ่งมีชีวิตนั้นก้าวออกจากเงามืด เผชิญหน้ากับเขาโดยตรง กลิ่นเน่าแรงขึ้นทันที คล้ายกับกลิ่นจากร่างชายชรา เงานั้นโน้มตัวลง จ้องมองเด็กหนุ่มใกล้ขึ้นเรื่อย หาหะ เด็กหนุ่มถอยหลัง แต่พบว่าขาของเขาถูกพันด้วยเถาวัลย์ เถาวัลย์เคลื่อนไหวเองได้รัดแน่นขึ้น เขาร้องออกมาแต่เสียงหายไปในอากาศ ดินใต้เท้าเริ่มยุบตัว เหมือนมีบางสิ่งกำลังกลืนเขา เงานั้นพูด เสียงแหบแห้งแต่ชัดเจนในหูเขา เจ้าล่ามพ่อไว้ บัดนี้เจ้าจะได้รู้จักคำว่าพันธเลือด เด็กหนุ่มพยายามดิ้น แต่ยิ่งดิ้นเถาวัลย์ยิ่งแน่น รอยแดงปรากฏบนข้อเท้า เหมือนมีเล็บคมกรีดผิว เงานั้นยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวเหมือนกิ่งไม้แห้ง ปลายนิ้วแตะหน้าผากเขา ความเย็นเฉียบแทรกเข้าสมอง ภาพหลังไหลเข้ามา ความทรงจำของพ่อ เสียงหัวเราะในวัยเด็ก มืออบอุ่นที่เคยอุ้มเขาขึ้นสูง น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ช้าเกินไปแล้ว เงานั้นพูดอีกครั้ง จงอยู่แทนเขาจนกว่าวิญญาณจะยอมรับเจ้า โซ่เดิมที่เคยล่ามพ่อ ค่อยๆคคลายออกจากข้อเท้าชายชรา เลื้อยมาพันรอบข้อเท้าเด็กหนุ่ม รัดแน่นพอดีกับขนาดใหม่ ต้นไม้สั่นสะเทือน เงานั้นหายเข้าไปในลำต้น เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ชายชราลืมตาขึ้น เขายืนได้อย่างมั่นคง ร่างกลับมาแข็งแรง เหมือนถูกคืนพลังจากบางสิ่ง เขาหันมามองลูกชาย เด็กหนุ่มนั่งนิ่งใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตา ปากขยับจะพูด แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ชายชราก้าวห่างจากต้นไม้ เงยหน้ามองฟ้า แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านใบไม้ เขายิ้มเล็กน้อยก่อนเดินจากไปช้า หาหะ เสียงโซ่กระทบกันดังเบา หาหะ ลมหายใจของเด็กหนุ่มเริ่มแผ่ว ดวงตาเบิกกว้างมองภาพเบื้องหน้า บนลำต้นไม้ รอยขีดเขียนเป็นอักขระโบราณ ยังคงสดใหม่เหมือนเพิ่งถูกสลัก เลือดจากข้อเท้าหยดลงบนดิน กลิ่นเน่าเริ่มอบอวลรอบต้นไม้ และเสียงกระซิบแผ่วเบา ดังก้องอยู่ในใบหูของเขา เจ้าจะไม่มีวันลืม ไม่มีวันหลุดพ้น ดวงตาเด็กหนุ่มเริ่มพร่ามัว แต่เสียงกระซิบยังคงชัดเจน เหมือนมาจากใต้ดิน หรือจากภายในกระโหลกของเขาเอง พื้นดินรอบต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสี กลายเป็นสีดำคล้ำ เหมือนถูกเผาไหม้จากภายใน กลิ่นเน่าเหม็นแปรเปลี่ยนเป็นกลิ่นเลือดสด นกในป่าหายไป แม้แต่แมลงก็ไม่มีเสียง เงียบงันราวกับโลกหยุดหายใจ เวลาหยุดหมุนเฉพาะที่ตรงนั้น เด็กหนุ่มมองมือของตน ผิวหนังเริ่มแตกระแหง เส้นเลือดปูดขึ้นราวกับจะระเบิด เขาพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียง ต้นไม้เบื้องหลังเริ่มเติบโต เร่งความสูงอย่างผิดธรรมชาติ เถาวัลย์เลื้อยพันลำตัวเขา บีบรัดแน่นขึ้นทุกวินาที เขาเริ่มหายใจไม่ออก ทุกลมหายใจเหมือนสูดกลิ่นเน่าเข้าไปลึกถึงปอด หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก ความมืดครอบงำดวงตา แล้ว เงาร่างใหม่ปรากฏข้างต้นไม้ ร่างสูงโปร่งใบหน้าไร้ตา มีเพียงรอยยิ้มกว้างเกินมนุษย์ มันก้มลงจ้องมองเขา มือมันยื่นออกมา แต่ที่อกเขาเบา หาหะ ทันใดนั้นความเจ็บปวดก็หายไป ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท เขาไม่ได้อยู่ใต้ต้นไม้อีกแล้ว แต่ยืนอยู่ในป่าที่แห้งแล้ง ต้นไม้ทุกต้นเหี่ยวเฉา พื้นดินแตกระแหงไม่มีเสียงไม่มีชีวิต และตรงกลางของพื้นที่ว่างเปล่านั้น มีต้นไม้เพียงต้นเดียว สูงใหญ่ผิดธรรมชาติ และมีร่างของชายหนุ่มถูกล่ามอยู่ เขารู้ทันทีว่าไม่ใช่ตัวเองอีกแล้ว แต่เป็นใครอีกคน ที่กำลังจะเดินซ้ำรอยเดิม เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลัง เด็กหนุ่มอสิ่งที่เคยเป็นเด็กหนุ่มหันกลับไปมอง ร่างใหม่กำลังเดินเข้ามา เด็กชายคนหนึ่งผิวซีดเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ในมือของเขาถือโซ่ สายตาไร้เดียงสาแต่เต็มไปด้วยความสับสน เขาเดินเข้ามาใกล้ต้นไม้ มองรอบๆอย่างหวาดระแวง เงามืดที่เคยปรากฏแก่เด็กหนุ่มก่อนหน้า ลอยอ้อยอิงอยู่เหนือไหล่ของเด็กชาย กระซิบบางสิ่งลงในหู เสียงนั้นได้ยินเพียงในใจ เจ้าถูกเลือกแล้ว เด็กชายไม่ตอบ เขาเพียงแค่มองต้นไม้ และร่างที่ถูกล่ามอยู่ตรงหน้า มือของเขาค่อยๆยื่นโซ่ออกมา นิ้วเรียวเล็กสั่นระริก แต่ยังคงเดินหน้า ดวงตาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำทึบ เสียงลมหายใจของร่างที่ถูกล่ามเงียบลง เหมือนรับรู้ว่าใกล้ถึงจุดสิ้นสุด สายลมพัดแรงขึ้นทันที ใบไม้ปลิวว่อนกลายเป็นหมอกสีคล้ำ ขณะที่เด็กชายเริ่มพันโซ่รอบข้อเท้าใหม่ เงามืดยืนมองด้วยความพึงพอใจ รอยยิ้มกว้างขึ้นเรื่อย หาหะ จนปากเกือบฉีกถึงใบหู แล้วเสียงกรีดร้องดังขึ้น ไม่ใช่ของผู้ที่ถูกล่าม แต่เป็นของเด็กชายเอง เขาทรุดลงกับพื้น มือกุมศีรษะน้ำตาไหลพราก มันไม่ใช่ฉันเขาร้อง ฉันไม่อยากทำแบบนี้ แต่ต้นไม้ไม่ฟัง เถาวัลย์พุ่งออกมา พันรอบแขนขาเด็กชาย ดึงร่างเขาเข้าใกล้ เด็กหนุ่มที่ถูกล่ามก่อนหน้า ตอนนี้กลายเป็นเพียงเงา เขามองเห็นทุกอย่าง แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ เป็นเพียงพยานเงียบ ในวัฏจักรของการลงทัณฑ์ ไม่มีใครหนีได้ ไม่มีใครได้รับการอภัย เสียงหัวเราะเบาๆดังจากเงามืด แหลมสูงราวกับมีหลายเสียงซ้อนกัน เด็กชายร้องไห้สะอึกสะอื้น มือยังพยายามดึงโซ่ออกจากตัว แต่ยิ่งพยายามโซ่ก็ยิ่งรัดแน่น เนื้อเริ่มแตกเลือดซึม หยดลงพื้นดินที่กลืนซับมันไว้ทันที กลิ่นคาวเลือดตลบอบอวน ใบหน้าของเด็กหนุ่มที่กลายเป็นเงา บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ไม่ใช่จากร่างกาย แต่จากการเห็นภาพซ้ำของตนเอง ดวงตาเงาของเขาเบิกกว้าง เมื่อเห็นว่าเด็กชายผู้นั้น มีดวงตาและใบหน้าเหมือนเขาในวัยเยาว์ เหมือนมองกระจกที่สะท้อนอดีตกลับมา เขากำลังดูตัวเอง เวลาก่อนที่ความโกรธจะกัดกินหัวใจ ก่อนที่ความเกลียดจะฝังราก ก่อนวันที่เขาล่ามพ่อไว้กับต้นไม้ เขากระโจนเข้าไปหาเด็กชาย พยายามยื่นมือออก แต่มือของเขาทะลุผ่าน เหมือนหมอก เหมือนไม่มีตัวตน เงามืดหัวเราะอีกครั้ง มันรู้ว่าเขาไม่มีพลัง ไม่มีทางยับยั้งสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เขาเป็นเพียงเศษเงาของคำสาป เถาวัลย์พันรอบร่างเด็กชายเสร็จสิ้น โซ่ลั่นกราวในความเงียบ เสียงสุดท้ายจากปากเด็กชาย คือคำขอโทษ พ่อขอโทษ แล้วต้นไม้ก็สงบนิ่ง ใบไม้หยุดไหว เงามืดถอยกลับเข้าสู่เปลือกไม้ เหลือเพียงความเงียบงัน เด็กหนุ่มในร่างเงา ยืนอยู่คนเดียวท่ามกลางป่าต้องคำสาป หัวใจหนักอึ้ง เขารู้ว่าอีกไม่นาน จะมีใครบางคน เดินเข้ามาในป่าอีกครั้ง พร้อมโซ่ในมือ และคำถามในใจว่า ทำไม เงาสะท้อนแห่งความผิดซ้ำซาก แผ่ขยายจากรากไม้สู่ผืนป่า คำสาปไม่ต้องการเลือด มันต้องการความสำนึกที่มาช้าเกินไป เงาแห่งเด็กหนุ่มเดินช้า หาหะ รอบต้นไม้ที่ยังคงเปล่งเสียงแผ่วเบา เสียงคร่ำครวญของวิญญาณ เสียงของความทรมานที่ไร้จุดสิ้นสุด เขาเอื้อมมือไปแตะลำต้น พื้นไม้เย็นเยียบ รู้สึกได้ถึงชีพจรเต้นเบาๆใต้เปลือก เหมือนมันมีชีวิตของตัวเอง ดวงตาเขาเบิกโพลง เมื่อเห็นรอยขีดเก่า หาหะ สลักเป็นชื่อ ชื่อของคนที่เคยล่ามพ่อไว้ ชื่อของเขาเอง ถัดลงมาเพียงไม่กี่นิ้ว คือชื่อของเด็กชายที่เพิ่งถูกแทนที่ ตัวอักษรสดใหม่ชุ่มไปด้วยเลือด เสียงกระซิบเริ่มดังอีกครั้ง แผ่วเบาแต่ก้องในหัว ไม่มีใครรอดไปได้ ไม่มีใครได้ลืม เขาถอยหลัง แต่พบว่าต้นไม้เบื้องหลังไม่ใช่ต้นเดิม ทุกต้นกลายเป็นต้นเดียวกัน สูงใหญ่อมความมืดไว้ในเปลือก เขากำลังติดอยู่ในวนลูป ภาพซ้ำที่ไม่มีทางหนี ป่าทั้งผืนกลายเป็นเงาสะท้อนของจิตใจคน และต้นไม้คือตัวตนของความผิดบาป ขณะที่เขากำลังตะโกน เสียงนั้นไม่อาจทะลุความเงียบ ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครเคยได้ยินจริง หาหะ เพราะผู้ที่เข้าไปในป่า ล้วนถูกกลืนโดยต้นไม้ และสิ่งที่ออกมา ไม่เคยเป็นคนเดิมอีกเลย ลมหายใจสุดท้ายของเด็กหนุ่มในร่างเงา หลอมรวมเข้ากับสายลม แทรกซึมไปในรากไม้ กลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาป กลางป่ายังคงเงียบงัน แต่ต้นไม้ไม่เคยหยุดฟัง มันฟังเสียงฝีเท้าที่จะมา เสียงโซ่ที่ลากไปกับพื้นดิน เมื่อดวงอาทิตย์คล้อยต่ำ เงายาวของต้นไม้ทอดผ่านทางเดินเก่า รอยเท้าปรากฏในโคลน ใหม่สด ลึก เด็กหญิงคนหนึ่งเดินลัดเข้ามาในป่า มือกำสายโซ่สนิมเขียวแน่น ใบหน้าเธอเย็นชา แววตาไม่ต่างจากเด็กหนุ่มเมื่อหลายวันก่อน เสียงกระซิบเริ่มลอยตามลม มองไม่เห็นใคร แต่มันอยู่ทุกหนทุกแห่ง เจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าต้องทำอะไร เด็กหญิงหยุดยืนหน้าต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้เงียบ แต่เธอเห็นร่องรอย รอยเล็บรอยเชือกรอยน้ำตา เธอยกโซ่ขึ้นช้า หาหะ เงาเริ่มไหลมารวมกันที่โคนต้น กลายเป็นรูปร่างของเด็กชาย ผิวซีดปากสั่นน้ำตาเอ่อ เด็กหญิงไม่พูด เพียงก้าวเข้าไปใกล้ แต่ก่อนที่เธอจะพันโซ่ เสียงแผ่วเบาก็ดังขึ้น อย่าทำซ้ำเหมือนพวกเรา เด็กชายพูดด้วยเสียงแหบพร่า มันไม่มีจุดจบมีแต่การเริ่มใหม่ในความมืด มือของเด็กหญิงสั่น น้ำหนักโซ่ในมือเพิ่มขึ้น เหมือนบรรทุกความผิดทั้งหมดจากอดีต แต่เธอยังไม่วางมันลง เงาที่เคยเป็นเด็กหนุ่ม เฝ้าดูอยู่ห่าง หาหะ เขาหวังเป็นครั้งแรก หวังว่าใครสักคนจะเลือกแตกต่าง แต่ต้นไม้เริ่มสั่นเบา หาหะ รากคืบคลานใต้ผืนดิน ลมหายใจของป่าเปลี่ยนจังหวะ ความมืดเงียบรอคำตัดสิน เด็กหญิงหลับตาแน่น และเสียงโลหะกระทบพื้น ก็ดังขึ้นกลางความเงียบของป่า เสียงโซ่กระแทกพื้นดิน ดังกังวานราวระฆังปลุกวิญญาณ ต้นไม้หยุดสั่น แม้แต่เงามืดก็ชะงักนิ่ง เด็กหญิงลืมตาช้า หาหะ ดวงตาเปล่งประกายระคนกลัวและกล้าหาญ เธอถอยหลังจากต้นไม้ มือยังสั่นแต่แน่วแน่ ข้าจะไม่ทำ เสียงของเธอสั่นแต่ชัดเจน ไม่ใช่อีกครั้ง เงาเด็กชายจ้องเธอ ในแววตามีทั้งความตกใจ และแสงแห่งความหวังที่เคยดับ เริ่มสว่างจาง หาหะ เถาวัลย์รอบต้นไม้เริ่มขยับ เหมือนลังเล ไม่รู้จะบีบรัดหรือถอยกลับ มันไม่เคยถูกปฏิเสธมาก่อน เงามืดโผล่ออกมาจากลำต้น สูงกว่าเดิมดำสนิทยิ่งกว่าเดิม แต่ไร้รอยยิ้ม มันจ้องเด็กหญิงนิ่ง เจ้าทำลายพิธีกรรม เสียงของมันดังมาจากหลายทิศทาง เจ้าไม่เข้าใจผลที่ตามมา เด็กหญิงกัดฟันแน่น ข้าไม่ต้องเข้าใจ แต่ข้ารู้ว่าการให้อภัยต้องเริ่มที่ใครสักคน เงามืดส่งเสียงแหลมต่ำ รากไม้เริ่มดิ้นอย่างคลุ้มคลั่ง เสียงกรีดร้องของวิญญาณเก่าดังก้องทั่วป่า ทุกต้นไม้กรีดเสียงออกมาพร้อมกัน แต่ท่ามกลางความโกลาหล เงาของเด็กหนุ่มยืนนิ่ง เขายิ้มเป็นครั้งแรก แม้จะเป็นเพียงเงา และบางสิ่งก็เปลี่ยนไป เสียงหยุดทันทีเหมือนถูกดูดกลืน ต้นไม้ใหญ่กลางป่าค่อยๆ ร้าว เปลือกไม้แตกร้าวเป็นลายสายฟ้า แสงสว่างลอดออกจากรอยแตก อบอุ่นอ่อนโยนและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน เงามืดกรีดร้องละลายไปกับสายลม กลายเป็นฝุ่นดำล่องลอยสู่ฟ้า เด็กหญิงยืนอยู่ท่ามกลางแสง โซ่สนิมบนพื้นเปล่งแสงจาง หาหะ ค่อยๆสลายไปกับอากาศ ไร้เสียงไร้น้ำหนัก แล้วป่าก็เปลี่ยนสี จากหม่นหมองกลับเป็นเขียวชอุ่ม เสียงนกตัวแรกดังขึ้น แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยชีวิต เงาของเด็กหนุ่มหลับตา ใบหน้าสงบ เขาเงยหน้ามองฟ้าครั้งสุดท้าย ก่อนจะจางหายไปกับแสงเช้าแห่งการให้อภัย เมื่อเงาของเด็กหนุ่มสลายไป แสงที่อบอุ่นยังคงลอยอ้อยอิง อาบไล้ผิวดินและใบไม้ เหมือนคืนชีวิตให้ผืนป่าอีกครั้ง เด็กหญิงยืนนิ่งกลางแสง หายใจลึกราวกับเพิ่งโผล่พ้นจากน้ำ เธอมองรอบตัว ไม่มีโซ่ไม่มีเงาไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงเสียงสายลม กลิ่นหอมของดินเปียก และแสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านยอดไม้ ทุกสิ่งดูเหมือนจะกลับคืนสู่ความสงบ เธอก้าวช้าๆออกจากที่เดิม รู้สึกถึงผืนดินที่อุ่นใต้ฝ่าเท้า แม้หัวใจยังเต้นแรง แต่มันเป็นจังหวะของผู้รอดชีวิต ระหว่างทางเดินกลับ เธอพบต้นไม้ต้นหนึ่ง เล็กกว่าเดิมใบยังอ่อน แต่บนลำต้นมีรอยสลักใหม่ ไม่ใช่ชื่อ แต่เป็นประโยคเดียว เรียบง่ายสั้นแต่แน่นด้วยความหมาย การให้อภัยคือการปลดโซ่ที่เราล่ามตัวเอง เธออ่านมันช้า หาหะ ซึมซับทุกถ้อยคำ ราวกับต้นไม้ได้เรียนรู้เช่นเดียวกับเธอ และเมื่อเธอเดินพ้นเขตป่า แสงสุดท้ายที่ลอดผ่านใบไม้ ยังคงตามหลังเธอมา เหมือนเตือนใจว่า แม้ความมืดจะวงเวียนในใจคน แต่ก็มีใครสักคน ที่กล้าจะหยุดมัน และเริ่มต้นใหม่ในความสว่างอีกครั้ง เด็กหญิงหยุดเดิน หันกลับมามองป่าเบื้องหลัง ต้นไม้สูงใหญ่ยังคงยืนตระหง่าน แต่ไม่มีเงามืดใดหลงเหลืออยู่ สายลมพัดเบาๆพัดปลิวผมของเธอ เหมือนเสียงกระซิบที่แผ่วเบา ขอบคุณ เสียงนั้นไม่มีเจ้าของ แต่กลับทำให้หัวใจเธอสั่นไหว ความรู้สึกหนักอึ้งค่อยๆคลายไป แทนที่ด้วยความหวังใหม่ เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่ครั้งนี้เธอไม่เดินคนเดียว เธอจะไม่ปล่อยให้คำสาปนั้นกัดกินชีวิตใครอีก มือของเธอกำแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แล้วก้าวออกไปจากป่า สู่แสงสว่างของโลกภายนอก เรื่องราวที่เกิดขึ้น จะไม่ถูกลืมไปกับกาลเวลา เพราะมันคือบทเรียน ที่สอนให้รู้จักความรักและการให้อภัยอย่างแท้จริง และในคืนที่ดาวพร่างพราว เสียงลมในป่ายังคงกระซิบ เล่าขานตำนานของลูกอกตัญญู ที่เลือกเดินทางสู่ความสว่าง แม้ในวันที่มืดมนที่สุด แสงดาวส่องสว่างเหนือป่าใหญ่ เงาแห่งอดีตค่อยๆจางหาย แต่ความทรงจำยังคงอยู่ในหัวใจผู้ที่ได้ฟัง เด็กหญิงเดินกลับบ้านด้วยใจที่หนักแน่น รู้ดีว่าเส้นทางการให้อภัยไม่ได้ง่ายดาย แต่เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตเดินต่อไปได้ เธอเริ่มเขียนบันทึกเรื่องราวนั้นลงในสมุดเล่มเก่า เล่าเรื่องความเจ็บปวดและความหวัง เพื่อเตือนใจคนรุ่นหลังว่า แม้ใครจะล่ามใครไว้ด้วยโซ่ แต่จิตใจสามารถปลดปล่อยได้ด้วยความรัก และทุกครั้งที่ลมพัดผ่านป่า เสียงกระซิบจากต้นไม้ใหญ่ยังคงดังแว่ว เป็นคำเตือนและเป็นคำปลอบใจ ว่าความมืดไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของแสงสว่างสำหรับผู้กล้าที่จะเผชิญหน้า และเลือกเดินทางที่ต่างไปจากเดิม เสียงกระซิบในลมค่อยๆเบาลง แต่ยังคงฝากความหวังไว้ในใจ เด็กหญิงยิ้มให้กับแสงเช้า รู้ดีว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไป เมื่อเธอก้าวเข้าสู่โลกใหม่ ความมืดในใจค่อยๆ จางหาย แทนที่ด้วยแสงแห่งความรักและการให้อภัย เรื่องราวของลูกอกตัญญูและต้นไม้คำสาปจะถูกเล่าขานต่อไป ไม่ใช่เพื่อปลุกความกลัว แต่เพื่อเตือนใจว่าทุกคนมีทางเลือก ทางเลือกที่จะปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการ และเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่อิสระ เธอเดินจากป่าไปด้วยความสงบ พร้อมกับบทเรียนอันลึกซึ้งในหัวใจ และแสงแดดอ่อนๆสาดส่องทั่วทุกก้าวเดิน ชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างแท้จริง แต่แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ต้นไม้ในป่ายังคงยืนตระหง่านอย่างเงียบงัน เฝ้ามองโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่ว่างเว้น บางครั้งในคืนที่ไร้เดือน เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ยังดังก้องในสายลม ราวกับเตือนใจให้คนที่ผ่านไปผ่านมาระวัง ว่าแม้จะมีความหวังและแสงสว่าง ความมืดในใจมนุษย์ก็ยังคงซ่อนเร้นอยู่ และเรื่องราวของลูกอกตัญญูยังคงเป็นตำนานที่ไม่มีวันจบสิ้น เพียงแต่รอใครสักคน ที่จะกล้าเผชิญหน้าและเปลี่ยนแปลงมันเสียที คืนหนึ่งที่เงียบสงัด เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นท่ามกลางป่า ชายหนุ่มคนใหม่เดินเข้ามา ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามและความตั้งใจ เขาไม่ได้ถือโซ่ในมือ แต่ถือดวงใจที่พร้อมจะเผชิญความจริง ต้นไม้สูงใหญ่ยังคงยืนหยัด รอคอยผู้กล้าที่จะปลดปล่อยมันจากคำสาป ลมพัดพาเสียงกระซิบเบา หาหะ เวลาของเจ้าได้มาถึงแล้ว ชายหนุ่มก้าวเข้าไปอย่างมั่นใจ พร้อมจะเปลี่ยนแปลงวงจรแห่งความมืดนี้ และเขารู้ดีว่า การให้อภัยนั้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ ที่จะนำพาทุกชีวิตสู่แสงสว่างอย่างแท้จริง ชายหนุ่มก้าวเข้าไปใกล้ต้นไม้ใหญ่ ลมหายใจลึกและมั่นคง เขาวางมือบนเปลือกไม้เย็นเฉียบ รู้สึกถึงพลังที่สั่งสมอยู่ภายใน เสียงกระซิบค่อยๆเบาลง เหมือนคำสาปเริ่มคลายตัว เถาวัลย์รอบต้นไม้ค่อยๆหลุดออก ปลดปล่อยความมืดที่กักขังไว้ แสงอ่อนโยนสาดส่องออกมาจากรอยแตก อบอุ่นใจและเต็มไปด้วยความหวัง ป่าเริ่มกลับคืนสู่ความสมบูรณ์ ดอกไม้ผลิบาน นกกลับมาร้องเพลงอีกครั้ง ชายหนุ่มยิ้มอย่างสงบ รู้ว่าการเดินทางนี้เพิ่งเริ่มต้น แต่ครั้งนี้เขาไม่เดินคนเดียว เพราะแสงสว่างในใจจะนำทางตลอดไป และเรื่องราวของลูกอกตัญญูกลายเป็นบทเรียนที่สอนใจ ว่าความรักและการให้อภัย มีพลังเปลี่ยนแปลงทุกความมืดมน ในที่สุดป่าคำสาปก็ได้พบกับความสงบ และชีวิตก็เริ่มใหม่อีกครั้งอย่างงดงาม พร้อมกับเสียงหัวเราะของลม ที่พัดผ่านใบไม้ เป็นสัญญาณของการปลดปล่อยอย่างแท้จริง